เอาวันนี้เราจะมาแกะอะไรกัน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายการปล่อยจอยแกะกล่อง
แล้ววันนี้จะมาแกะอะไรครับเกิน
มีซีดีที่ได้รับการสนับสนุนจาก
มาจาก <laughs> เล่นใหญ่
<laughs> ที่ได้รับการสนับสนุนมาจากเพจไทยแวนการ์ดขับนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ฟิงระบาดคนตัดต่อ
ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนี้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 ไม่เอาขึ้นตรงนี้
ระบาดคนตัดต่อ
เอาตรงนี้ดีกว่า
อ่ะซีดีของแวนการ์ดที่เพิ่งออกใหม่ อันนี้ของแวนการ์ด1 2 3 4นี่ อันนี้ของแวนการ์ดแล้วก็อันนี้ CD ไหมน่าจะซีดี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียก ว่า XDE XDEX
Character Deck เหมือนกันใช่ไหม
ก็คือในนี้มันจะมี
กล่องของเสริมของแวนการ์ดกับบัดดี้ไฟท์ของเสริมเก่าๆที่จะนำมาเล่นในภาคถ้ามันนำมาเล่นรวมกันในภาคใหม่ได้
ใช่ แวนการ์ดเอ้ย
อ่านอย่างนั้นแวนการ์ด
บัดดี้ไฟ บัดดี้ไฟของเสริมก็จะเป็นของ Star Dragon World นะครับแล้วก็ขบวน
ของสายแจ็คไนฟ์น่าจะสายแจ็คไนฟ์นะ
100อสูรนะครับก็คืออันนี้จะเป็นของที่เขาเรียกว่าอะไรรีของเสริมมาใหม่เนาะ
รีของเสริมมาของที่หาเก็บค่อนข้างยากตอนนี้ก็เลยรีกลับมาเพื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่ได้หาของมาเสริมเล่นใน deck กันได้
ใช่แล้วก็มีอย่างหนึ่งอันนี้คือน่าตื่นเต้นขึ้นมาหน่อยนึงก็คือ
อันนี้เรียกว่า
กล่องฝนตก
กล่องเลนี่นะครับเลนี่2020 Miracle Set ต้องเอาใหม่เลนี่2020 Miracle Set
ขอแบบภาษาอิตาเลียน
ในนี้ก็จะมีสุ่มข้างในเนี่ย1กล่องพร้อมกับไทแดนมองไม่เห็นเดี๋ยวเราใส่ insert ไปให้เป็น Legion คู่ Legion full art คิดว่า full art นะเนี่ยตามนี้เป็น full art แล้วก็มีโอกาสออก promo ที่เป็นการ์ด clan ของ ภาษาไทยอ่ะเช่นพวกแบบพระอภัยมณีที่แบบหลายคนเคยเห็นกันแล้วมันอาจจะหาเก็บไม่ค่อยได้เขาก็เลยรีมาในกล่องนี้ด้วย
ในราคา
99 บาท เรนนี่ 2000
นี่100ทอนบาท มี100 บาททอน2 บาท
โอเค จำหน่ายที่
ปล่อยทิ้งไว้
ไม่ตลก <laughs> จำหน่ายที่เหมือนจะเซเว่นอีเลฟเว่นนะ
ใช่ร้านค้าเข้าไหมอ่ะ ร้านค้าไม่น่าเข้าโอเคก็เซเว่นอีเลฟเว่น
ไม่เข้าเซเว่นอีเลฟเว่น เดี๋ยวก็ถ้าจะจำหน่ายที่ไหนเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะแปะให้อีกทีหนึ่งว่าจำหน่ายที่ไหนบ้าง
แล้วก็อันนี้อ่ะโยนให้อันหนึ่งกล่อง นี่อัน
ทำท่าลงทำท่าลงทำท่าลงกล่อง character set 1มีแถมฟรีการ์ดเรืองแสงแบบสุ่มข้างในนี้ก็จะเป็น กล่องสุ่ม1กล่องแล้วก็ มีแถมข้างหลังไม่รู้ว่าเราจะหา insert มาใส่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวใส่ติ้ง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 
ถ้ามี
ถ้าหาเจอนะ
ถ้ามีถ้าหาเจอเราใส่ insert ให้
ถ้าเกิดไม่มีก็เสียคำว่าถ้ามี
แต่มันจะมีการ์ด
ไม่ใส่ไปว่าถ้ามี
<laughs> มันจะมีการ์ดฟอยล์เข้ามาในกล่องที่ผมเห็นก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น flag ของ world ต่างๆนะ
อันนี้เดี๋ยวเรายังไงเดี๋ยวแกะให้ดูอยู่ดีใช่แกะให้ดูอยู่ดีแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเป็นของ
ภาพมันเล็กภาพมันเล็ก เดี๋ยวแกะให้ดูอยู่ดี
Buddyfight อ่ะอาจจะแกะให้ดูแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่
แล้วใช่เพราะว่าถ้าไม่ใช่สายที่เราเล่นเราก็จะไม่รู้เลยก็เลยอาจจะไม่มีความรู้แบบ all
ใช่แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแกะให้ดูคร่าวๆ
ได้
อยู่ดีนะครับ
เริ่มจากอะไรก่อน
งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
เดี๋ยว
มางั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยงั้นมาเริ่มกันเลยที่กล่อง
CD ของแวนการ์ดนะครับ
CD อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเสกมา
ได้ไงวะ เราจะมาเริ่มที่ตัวที่ไหนดี
มาเริ่มรีวิวที่
ลืมบอกว่ามี4 clan หรือบอกไปแล้วไม่รู้แต่บอกใหม่
ใช่ มีเขียนอะไรบ้าง
คาเงโร่ เนโอเนต้า
แล้วก็โกพาลาดินแล้วก็ลิงก์โจ๊กเกอร์สายสตาร์เวเดอร์ไปใหญ่
เราเลือก clan ที่คิดว่าเท่ที่สุดมาก่อน ไม่ได้เดี๋ยวมีดราม่าอีกว่าไอ้เหี้ยทำไมนี่ไม่เท่
เออเท่สุดเลยไหม
กูแกะละ
แล้วก็มาเริ่มที่ clan แรกสุดท้ายมาจบที่
ลิงก์
ลิง
ลิงโจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์
โจ๊ก
นะครับ
สายสตาร์เวเดอร์
สุดโกงของเรา
ใช่ก็คือวันนี้เราจะไม่ถ้าใครคิดว่าเราจะมานั่ง
สายสตาร์เวเดอร์
อ่าน skill ให้ฟังหรือว่าให้ดู skill ก็วันนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเหมือนว่าจะมีคนอื่นทำให้ดูเยอะแล้วแล้วก็จริงๆแล้วมันก็มีบอกนะว่า
น่าจะไม่ทำแล้ว มีบอกใช่ว่ามันมีข้างในนี้มีของอะไรบ้างแล้วก็
ใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นให้แล้วกันนี่ว่ามีอะไรบ้างนี่ดู
แล้วแต่คนจะใส่ด้วยนะครับว่าการจัด deck มันไม่เหมือนกันง่ายมันไม่ใช่ว่าเป็น deck พร้อม deck ที่แบบจำเป็นต้องใส่ขนาดนี้เสมอไป
โอเค
เดี๋ยวมือเป็นอะไรอ่ะเอาลง
เมื่อกี้จะขึ้น เมื่อกี้จะตบมือเราจะเอาขึ้นแล้วขึ้นเอาขึ้นได้แล้วแบบปึ้งเอาแบบใหญ่ๆนะปังปังนะเอาแบบเบิ่มๆอ่ะให้คนอื่นเขาอ่านเห็นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
โอเคโดนกูโดนแกล้งแน่นอน
อืม
สงสารคนตัดต่อ
เอาเป็นว่ามีเอาให้เห็นว่าข้างในมีอะไรบ้าง skill ส่วนใหญ่ก็เคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว
ใช่ใช่แค่แบบบางทีผู้เล่นใหม่หาเก็บไม่ค่อยได้หาเก็บของเก่าหรือว่าของที่ใช้ไม่ค่อยได้
ถามว่าถ้าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเราจะมาแนะนำแล้วกันว่าถ้าซื้อนี้ไปจะไปทำต่อยังไง
ใช่ใช่ อ่า
แล้วก็เอาไปเล่นแนวไหนได้บ้าง
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะบอกจุดเด่นของทุก clan ให้เลยแล้วกัน
แคนลิงโจ๊กเกอร์นี่จุดเด่นของสายสตาร์เวเดอร์จะเป็นการล็อก
เริ่มที่
rear guard ของอีกฝั่งทำให้อีกฝั่งมันไม่สามารถใช้ rear guard ในการโจมตีหรือว่าใช้ text ของ rear guard นั้นได้เนาะ แล้วก็ถ้าซื้อกล่อง
โอ้
59 สิ่งที่ต้องตามหาแต่อย่างอันนี้เป็นสาย Star Vader คิดว่าสิ่งที่ต้องตามหาน่าจะเป็น GEB 03 หรือ 02 ที่มันอยู่คู่กันอ่ะนั่นแหละ มันมีของเสริมสาย Star Vader อยู่แล้วก็ GCB 06 หาไปหาฝั่งของ Star Vader ที่อยู่ข้างในนั้นนี่บางใบที่หาไม่ค่อยได้แล้ว นี่ ให้คีย์8ด้วยนี่ให้ trigger ครบนะกล่อง 59 นี่จะให้ trigger ครบ
เนี่ยจริงๆ trigger ใบนี้หายากเหมือนกันนะ มันเนี้ยใช่ปะ ใบนี้ก็หายาก
ใช่ใช่ อุ้ยมีจีการ์ดให้ด้วยเนี่ยมันให้ trigger ครบให้ trigger ครบ1 2 3 4โอเค
นี่แล้วตัวไฮไลท์ ตัวนี้
ตัวนี้มันตัวที่หาค่อนข้างยากกันเพราะว่าใน CB กับใน
โชว์ ไปใกล้ๆกล้องเลย
GEB ไม่ได้ให้มามันเป็นตัวคืนคอร์สที่ค่อนข้างสำคัญมากของ clan นี้เพราะว่าสายเนี่ยมันใช้ค่าคอร์สในการล็อกหรือว่าค่าคอร์สในการทำอะไรค่อนข้างเยอะ
ใช่
ตามนั้นนะครับ
ก็จะประมาณนี้สำหรับ
ใช่ใช่
ลิงก์
หาของไม่เยอะหาของไม่เยอะมาก
แล้วเก่งด้วย
ใช่ใช่เพราะว่า
คือเป็นเด็กที่น่ารำคาญ
<laughs> เป็นสาย control board ฝั่งตรงข้ามมาแหละ
อันนี้ก็มีอย่างละ2ใบเนาะถ้าเกิดจะให้ครบ4ก็ซื้อ2กล่อง
แล้วก็ว่า ใบไหนมี 2 ใบหรือ 4 ใบบ้างก็หาก็ดูที่ข้อมูลได้ที่เพจ Thai Vanguard Club ได้เลยครับผม
อืมครับผม
โอเค
บางใบจะมี 2 บางใบจะมี 4
ประมาณนี้นะสำหรับลิงโจ๊กเกอร์ ก็ skill ก็อย่างที่บอกคุณหน้าคุณตาแต่ว่าถ้าเกิดนอกเหนือจากที่เกิลพูดอะสำหรับคนที่อยากจะจัด deck แบบอื่นก็ได้นะอันนี้เป็นแนวทางเฉย
ได้ ใช่
อืม
ๆว่าหาอะไรมั่งก็จะเป็น
ใช่ใช่
deck สตาร์เวเดอร์นะครับ deck ผู้
โอเคเดี๋ยวไปกัน clan ต่อไปเลย
ล็อกสมิน
เรามาต่อกันที่ clan เนโอเน็คตาเนาะสายอาชา
อ่า
ฐานมีกี่ใบ อ่ะ อันนี้เป็นเนโอเน็คตาสายอาชาเนาะ มีความสามารถมีพวกความสามารถบูมที่ใช้ในการเรียกบอร์ดที่หน้าที่ชื่อซ้ำๆกันออกมาได้
ก็คนเล่นส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าแค่เบ่งกล้ามปะพลังจะเยอะมาก
มันตีแรงตีแรงใช่ใช่
ใช่ตีทีเป็นแสนเลยบางที
clan นี้มันตีแรงใช่
เออเป็นน้องเบ่งกล้าม
ใช่ใช่ อ่ะไม่เชื่อ
บักอัพเลยนะ
เอาจริงๆคือตีทีโอ้โหล้านสองล้านอะ
เรียกการแต่จะตีแรงมากเลย
เออตีทีโอ้โหหน้าคนเล่นโยกอะ
เดี๋ยว โอ้โหไปเรื่อยๆเลยเหรอถ้ากูไม่เบรกไปไหนเนี่ย
<laughs> ก็จุดหยุด 4-5 ล้านเพื่อเบิกซื้อเรือดำน้ำได้
เอ้ย อันนี้ใช้อะไรบ้าง
อันนี้ก็ ที่ทำ research มาก็คือสองสายสำหรับน้องอาชานะฮะก็จะต้องใช้เป็น BT 06 EB 02
02 กับ 03 ฝั่งที่เป็นเนโอเน็คตาเนาะ
ใช่แล้วก็เป็น BT 12นะครับประมาณนี้สำหรับน้องก็คือ สิ่งที่ให้มาก็ประมาณนี้เลยไม่รู้เห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นแหละ
ใบนี้มันน่าจะหายากมั้งเพราะว่ามันเป็นใบของ
ใบตัวเริ่มเห็นไหม
น่าจะเป็น promo
ไม่เห็นเอาไปใกล้อีกเห็นยัง
เดี๋ยว insert
เยอะ <laughs> ไม่เห็นก็เดี๋ยว insert ให้
โอเค
โอเค
นั่นแหละหาของประมาณนั้นนะครับผมเป็นแต่ถ้าถามว่ากล่องนี้เล่นได้ไหมสำหรับผู้เล่นใหม่เล่นได้เลย
ใช่อันนี้ก็
เพราะว่ามันมี trigger ให้มาครบอยู่แล้วขออนุญาตนะครับมี trigger ให้มา 16 ใบอยู่แล้ว
นี่แป๊บนึงอย่างนั้น ขอเอา list ให้คนดูเขาดูก่อน
ได้ โอ้โห <laughs> ครับ
อยากเล่นให้มันตัดเยอะๆให้มันตัดเยอะๆให้มันตัดเยอะๆ
นี่โอ้เขามี trigger มาให้16 ใบอยู่แล้วนะครับนี่ ไม่ต้องแกะมาหมดหรอก
อะไร
เนี่ย trigger มันจะครบ16 ใบอยู่แล้วสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ สามารถเล่นกล่องนี้ได้เลยแต่เริ่มฐานจะเป็นอาชานี่ คนไหนคนนี้คนเดียวกันนี่หว่านี่มีเกียร์สีให้
อ่ะ
นะครับตามนี้ครับผม
ก็หน้าก็จะ
หาของอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็สามารถเล่นได้แบบ เก่งฟูๆแล้วแต่การจัด deck ไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ว่าเราชอบใส่ใบไหนเราโอเคกับการใส่ใบไหน
ไม่ถูกไม่ผิดไม่แค่ว่าคิดผิดแล้วไม่ถูกเท่านั้น
อะไร
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
นี่แม่ง
อะไรครับเนี่ย
ถ้าวันนี้กู top form กันนะ
ไม่เลยฟอร์มห่วยมากเลย
ไม่เหรอ
เขาเริ่มมาให้2 ใบด้วย
สายอ่ะเขาบอกอันนี้วิธีการเล่นก็จะแนวเบ่งกล้ามบวกพลังเรียกเพื่อนใช่ปะ
แนว จริงๆวิธีการเล่นของมันก็คือการที่เรียกเพื่อนที่มีชื่อซ้ำกับบนบอร์ดอยู่แล้วอะก๊อปมาอีกทีหนึ่งแต่คำว่าเบ่งพลังเนี่ยเบ่งกล้ามเนี่ยมันก็จะใช้ของเสริมที่จะช่วย stack พลังตามชื่อที่เหมือนกัน ในบอร์ด มันก็เลยทำให้
อืม
stack พลังหลาย ๆ ครั้งที่เรียกว่าบูมนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ของ clan เนโอเน็กตา
มันคือการเขาเรียกการแตกหน่อนะ
ใช่ใช่มัน
ที่เขาจะใช้ว่าการแตกหน่อบลูม
เพราะว่า ธีมของ clan นี้จะเป็นต้นไม้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อ
เป็นน้องต้นไม้ดอกไม้
กันเลยนะครับ ต่อไปเป็นแคนนี่ฮะที่
คางเงโร่
คาเกโร่
clan มหาชน
เขาเรียก
clan มหาชน
ชาชนนี่คุณ
ทำไมเรียกแคนมหาชนวะ
โอ้โห
พระเอก
อ๋อ
นางเอก
อืม
อ้าวเหรอ
<laughs> พระเอกแหละ
พระเอกเลยคนไหนไอ้หัวฟ้า นางเอก
พระเอก
แล้วคนนี้ก็พระเอก
พระเอกเป็นพระเอกหลาย ๆ คน
ไม่ใช่เขาจะบอกว่าคนนี้พระเอกไล่คนอ่ะนางเอก
เหรอ
ใช่ เป็นเด็กของคุณไค ฮาว
โทชิกิ <laughs> ผู้ชื่อนักบอลเฉยเลยใครโทชิกิไม่ใครโทชิกิ
ชื่ออะไรวะ โอเค
<laughs> ผู้ชื่อนักบอลเฉยเลยอ่ะเราจะมาดูข้างใน ต้องใช้ของจากอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะบอกเป็นไอ้นี่ก่อนละกันว่าสไตล์การเล่นก็คือส่วนใหญ่อย่างเนี้ย
โอ้มิดเดลิเจน
skill หลักคือ van จะชอบลุกได้เป็นบ้าไม่รู้
ใช่ จริง ๆ แล้ว เฉพาะไออีตาคนเนี้ย ถ้าเล่น clan อะไรก็ตาม เดี๋ยว van จะลุกได้
ใช่
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เอ้ยไม่เคยเล่นอะไรนะไอ้ใครอะ
เคยเล่นนารุคามิ van ก็ลุกได้
แล้วเล่นเหล่งนะ
รอยัลโอเครอยัลก็ลุกได้เหรอ
รอยัล อ่ะพูดมาเลยแล้วใส่อะไร
ซิงเซฟ
ซิงเซฟเคยเล่นซิงเซฟแวนก็ลุกได้อ่ะงี้ไม่ใช่คาเงโร่แล้ว
รอยัลใส่ซิงเซฟ อันนี้ใช่ครับ
เป็นใครนี่แหละ
เป็นเพราะมันนี่แหละแวนถึงลุกได้
เป็นพวกมันนี่แหละทำให้แวนลุกได้
โอ้มีเดอะเกต
แนวยิงบอร์ดเนาะทำลาย rear guard
แนว retire rear guard ของอีกฝั่ง แล้วก็จะมีแบบ
ใช่
part ที่ van สามารถลุกได้ถ้าเข้าเงื่อนไขของมันอะไรทำนองนี้
ใช่มันก็ธีมนี้ก็เป็นมังกรไฟ
นี่ให้ trigger มาครบเหมือนกัน
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าในนี้มีอะไรมั่ง
<laughs>
โอเคก็น่าจะเห็นกันแล้วว่ามีอะไรขึ้นมั่งนะ
โอเค
ก็จะเป็นที่ภาพที่เห็นอยู่นี่คือ รายชื่อ นักเตะในกล่องนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การ์ด
<laughs> รายชื่อการในกล่องนี้นะครับ
ที่เกิลดูแล้วก็ สามารถซื้อบล็อก BT 13แล้วก็เอาคางเงโร่มาเล่นกับบล็อกนี้ได้เลย ใช้คำว่าได้เลยก็ได้เพราะว่าของเสริมของคืนคอร์สหรือ trigger อะไรก็ตามที่ BT 13มันไม่ได้ให้มา
ให้หมดแล้ว
ตรงนี้ก็ให้มาหมดแล้ว
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วไอ้กล่องพวกเนี้ย
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นของที่เอามาเสริมของคนที่ไม่มีก็ได้เอามา
ใช่สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่
เป็นตัวสตาร์ทอัพก็ได้ใช่ไหม
เริ่ม ใช่สตาร์ทอัพก็ได้เริ่มต้นใหม่ก็ได้
แล้วไปหากล่องใหม่ๆมาเติมเอา
เราไปหากล่อง BT 13เข้ามาเสริม
เอามาสะสมก็ได้เหมือนกัน
อ่า
ต้องคลีมาให้หมด โอ้โห
มันก็ให้ดูทุกคนไงฮะให้เขาเห็นผ่านๆก็ยังดี
บางตัวในเนี้ย เอาไปเล่น Retro Fight ก็เก่งนะ
เออใช่ลืมบอกลิงโจ๊กเกอร์ก่อนหน้านี้เรโทไฟท์
ใช่ใช่ใช่ บอกไปแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> อยู่ไหนมา บอกไปแล้ว
เมื่อกี้ไปไหน
เออ
ว่าอะไร
สงสัยตอนนี้
เหมือนจะบอกไปแล้ว
โจ๊กเกอร์กูไม่อยู่แน่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
อยู่
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้ให้ trigger มาครบ16ใบเหมือนกัน <laughs> ทับ trigger ไปหมดแล้ว
อืม
<laughs> เอาเป็นว่าอันนี้เล่นโทไฟเป็นเล่นโทไฟเป็นไง
เยี่ยมเลย
เล่น Retro Fight ได้แต่บางใบติด G Break ก็จะต้องหาวิธีปลดหรือว่าไม่ใส่มันก็ได้แล้วแต่การจัด deck ไม่มีถูกไม่มีผิด
หรือไม่ก็ใส่มาเพื่อความเท่แล้วไม่ใช้ skill ก็ได้
เหรอ
ได้เหรอ
เหรอ
เอ้ยแต่บางใบอะเรือไฟนี่ต้องบอกว่าบางใบนี่เอามาแบบมันชวนให้คิดถึงกันนะ
พอเขาให้ Legion มาด้วยนี่คุณ Legion
ดีเกรดเหรอ
ดิเกรดอยู่ไหนไม่รู้นี่ใช่แหละนี่ดิเกรดใช่ใช่นี่ดิเกรดกับนีโอเฟม
ใช่ปะ ชื่ออะไรดีเกรดปะ
ตัวนี้ก็เก่งอยู่ในภาค Legion
โอเค เฮ้ยรู้หรือไม่ว่าเวลาเขา
ตกใจ
ไม่รู้ครับ
<laughs> เขาดีเจียนกันแหละเขาจะต่อกันได้นะ
ตกใจ
รู้แหละทุกคนก็น่าจะรู้แหละ
การ
ไม่รู้คนหนึ่งอ่ะอีหลังกล้องเนี่ย
เฮ้ย ไอทีมันไม่รู้มันไม่เคยเห็นปะเห็นปะ
Legion มันจะ art มันจะต่อ
อ่า
การรีเจียน
กัน
เดี๋ยวซูมให้
อ่ะอาจจะต่อกัน
บางคนที่เริ่มยุคจีเขาอาจจะไม่ค่อยรู้จัก Legion จริงๆนะ
ใช่รีเจียนมันคือการเขาเรียกว่าเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาไป อีกนิดนึง
เมื่อยอ่ะกูปวดหลัง
โอเคชัดละ
<laughs> โอเค
โอดควรด้วยเป็นแอดมินโอดควร
อ่ะก็คืออ่ะสังเกตรีเจียนถ้าใครไม่รู้หรือรู้แล้วอ่ะหลายๆคนอาจจะรู้หลายคนอาจจะไม่รู้คือเวลารีเจียนอ่ะ มันจะเอากะจะเอา
art มันจะต่อกัน vanguard จะยืน 2ใบซ้ายขวา
ใช่ก็คือ ใช่ไว้กาจะยืนอย่างนี้
อืม
การสั่งรีเจียนก็คือ กฎของการรีเจียนคือ
อ๋อกฎการ Legion ด้วยเหรอสุดยอดเลยได้กฎการ Legion ก็คือการเก็บ
ไหนก็พูดแล้ว
drop zone 4ใบแล้วก็ค้นหาการ์ดที่เป็นเนี่ยอย่างนี้ตัวนี้การ์ดนี้มีความสามารถ Legion ใช่ไหมค้นหาตัวคู่อ๋อ <laughs> การ Legion เป็น activate กดใน main phase เนาะเก็บ drop zone ครับเข้ากองการ์ด4ใบแล้วก็ค้นหาคู่ Legion อย่างนี้มายืนต่อกันที่ vanguard แล้วสับกองครับ ต่อกันไง
อ๋อ
ประมาณนี้
ต่อไม่ต่อโอ้มือสั่น
ความรู้ใหม่
ช่างเถอะ
something like that
นี่ การ์ด Legion จะมีดาบอยู่อย่างนี้เห็นไหมดาบข้างล่างนี่เดี๋ยวก็
จ้ะ
insert ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปวงให้เดี๋ยวไปวงให้จากรูปเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> นี่จากข้างล่าง
โอเค
เย่
โอเค
ก็ ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ก็สำหรับคนที่อยากกลับมาเล่นกดเลยโทรแล้วแบบมาเริ่มยุคจีอะเนาะก็ลองศึกษาไว้ดูก็ได้
ใช่ใช่ใช่กล่องนี้ซื้อได้สำหรับคนที่ อยากจะเริ่มเล่นใหม่หรือหาของไม่ได้อะไรอย่างนี้ของบางใบที่ไม่ได้ทำออกมาเพิ่มแล้วอาจจะมีอยู่ในนี้นะครับลองหา
ใช่
ข้อมูลจากเพจไทยแวนการ์ดด้วยแล้วก็ขอบคุณเพจไทยแวนการ์ดสำหรับกล่องแวนการ์ดตรงนี้มากครับผม
อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โอ้ยรักเขารักตาย <laughs> แหม อ่ะโอเคต่อไป
สปอนเซอร์ดีเราก็ต้องบอกต่อ
อืม
เป็นของถึงคิวของ
สะบัดอะไรขนาดนั้น
อืม
โกพาดินหรือว่าเซนเซย่า
เฮ้ยเท่เท่
ดาชิมิ
สายกุกวินสายกุกวินนั่นนะ
ผิด ร้องก็ผิด
<laughs> เอามาร้องไง
ดาคิชิมิเตะเธอ
เอ้ยเห็นไหม
โดนป้ายเหลืองกันหมดเลย
<laughs> อ่ะต่อไปเป็นโกพาดิน
สายกูวินนะครับนี่กูวิน
แล้วก็คือเทคนิคไอ้เขาเรียกสไตล์การเล่นก็คือเรียกพวก
นี่กูวินมึงลอส
การเรียกใช่การสามารถเรียกพวก
ที
นี่จำได้ว่า
เรียกพวกเรียก rear guard ใช่ไหมเรียก rear guard
เรียกการ
เรียก rear guard ขึ้นมาบนบอร์ดโดยไม่ต้องลงจากมือได้เพราะว่าสามารถเรียกมาจากกองได้นะครับ
สายโชเนน
สายโชเนนใช่ใช่เรียกว่าสายโชเนนก็ได้
เฮ้ยคุณมีศัพท์เฉพาะนี่เรียกว่าอะไรนะ
Unite Unite
อ๋อไม่แห่คุณเคยใช้คำว่าแห่
ใช้คำว่าแห่ใช่ใช่ใช่
จริงมันก็ไม่ค่อยเฉพาะนะเอ้ยไอทีมันเริ่มเล่นใหม่มันไม่ค่อยเข้าใจ
นี่ไงเนี่ย
ไม่รู้นะว่าคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งอันไหนลงก่อนกัน
อันนี้ลงก่อนชัวร์เพราะอันนี้ <laughs> มีสปอนเซอร์
เดี๋ยวนะ
อีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปพายทีมไปจัดเด็กนะครับ
เฮ้ยอันนี้หาของไม่เยอะเหมือนกัน
อ่า
เอ้ย
หาของจากบล็อก GBT 13 ฝั่งโกพาลาดิน แล้วก็ต้องใช้ฐานเรียกว่าฐาน 2 ก็ได้ อันนี้เรียกเขาให้ฐาน 1แล้วเนาะ มันใส่ได้ทั้ง 2 ฐานแล้วแต่ว่าคนชอบฐานไหน แต่ถ้าฐาน 2 มันก็จะมีอะไรมากกว่าการเรียกพวก มันเฉยๆ
เฉย
ใช่ใช่ แต่ฐาน 2 เนี่ยจะอยู่ใน GBT 10 ก็ลองไปหาที่ GBT 10 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเล่น deck ยุค G ตอนนี้ควรจะต้องมี G card ซึ่ง G card จะหาได้ที่ GBT 7 ประมาณนั้นครับผมใช่
ก็ประมาณนี้ครับโกพาดิน
หาไม่เยอะเท่าไหร่หาไม่เยอะเท่าไหร่
จุดเด่น นั่นแหละก็อย่างที่ว่าไปคือเรียกพวกมารัวๆเนาะ
ใช่การสามารถเรียก rear guard ออกมาจากกองการ์ดได้ โดยไม่ต้อง call มาจากมือเนาะ
ใช่แล้วก็บวกพลัง จะเป็นแนวๆนี้ก็เล่นถือว่าเล่นสนุกดี
ใช่ ใช่ใช่มันเล่นสนุกครับผม มันน่าจะเป็น clan ที่เล่นแล้วสนุกมืออ่ะ เพราะว่ามันมีอะไรให้ทำใน turn ค่อนข้างเยอะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเอาไปเล่นเรโทรจะมีอีกสายหนึ่งก็เก่ง
ถ้าเป็นเล่นเรโทรจะมีอีกสายหนึ่งแต่ในนี้
ไม่มี
น่าจะไม่ได้ให้ของมาเยอะในใช้ในนี้ได้นะเรโทร
โอเค อ่ะ ก็สรุปของเจ้าสี่กล่องนี้นะครับก็คือโดยรวมแล้วก็คือ
โอเคป่ะ position
เห็นปะ
อืม
เอายัง
ได้อยู่
อ่ะ
เอายังอ่ะก็โดยสรุปของเจ้าสี่กล่องนี้ครับก็โดยรวมแล้วในราคา
59 บาท
ก็โอเคนะเพราะว่าอย่างแรกคือจะมีของเก่า
กล่องละ59 บาทใช่ จะมีของที่หายากดีกว่าของที่ไม่ได้ทำรีออกมา
สะสมอยู่ก็คือของเก่านั่นแหละ
เรียกว่าของเก่าก็ได้อ่ะ
ก็คือของเก่าที่หากันไม่ได้แล้วใช่ไหมบางตัวหายากมากๆก็อยู่ในพวกนี้แล้วนะครับ
ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างนึงคือทุกดูแล้วน่าจะเป็นเด็กที่เล่นได้เลยปะ
ใช่ใช่มันเป็น deck ของเล่นทุกอัน trigger ครบเลยทุกอัน
ทุกอันเลยไหม trigger ครบเลยปะ
มีตัวเริ่มให้
ใช่ก็เดี๋ยวผมแนะนำคนที่หัดเล่น ก็จะบอกว่าเหมือนเดิมก็คือเอามาต่อยอดก็ได้ต่อยอดจากของที่เราขาดอยู่หรือว่าเริ่มไปตัวสตาร์ทอัพ
ใช่ เริ่มเล่นใช่เป็นตัวสตาร์ทอัพได้
ก็ได้เหมือนกัน ก็ถ้าใครชอบอันไหนก็มีขายที่ร้านค้าทั่วไป
อ่า
ซึ่งเข้าแล้ว
ใช่ใช่ว่าคลิปจรันนี่น่าจะเข้าทั้งหมดนี้แหละ
ใช่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกล่องฝนตกต่อ
มีอีกพอสมควรที่เรายังไม่ได้แกะเนาะ
อ่ะ ไปเลย
ไปโอเค
โอเคไปต่อเลย
มาต่อกันที่
Rainy 2020 Miracle Set อย่างที่บอกว่า
ก็คือกล่องฝนนั่นเอง
ไม่ต้องฟังแปลภาษาไทย
เพราะมันเท่
<laughs> อย่างที่บอกว่ามันจะมีสุ่ม1กล่องแล้วก็ สุ่มการ์ดฟอยล์การ์ด full art คู่ Legion ข้างใน แล้วก็มีโอกาสได้ promo ที่เป็นการ์ด clan ภาษาไทยอะเนาะเราไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่าอะไรเนาะที่มันเป็นการ์ดที่ประเทศไทยผลิตเท่านั้นที่ญี่ปุ่นไม่มี
การ์ด limited
การ์ด limited
เฮ้ยทางบ้านพิมพ์มาแชทมาในคอมเมนต์อะบอกว่าเอ้ยตรงข้อมือใส่อะไรครับ
ไรสาระอ่ะปล่อยจอยแกะกล่องเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันครับ
<laughs> อ่ะตอนนี้เขาจะเริ่มโฟกัสข้อมือมึงแล้ว
เราไม่ได้สปอนเซอร์ นี่แน่ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนี่แกะไปขอบคุณไปขอบคุณเพจ Thai Vanguard Club นะครับผม
เฮ้ยเข้างี้เลยเหรอ
ครับเลยนี่ใส่ insert ไป
คนเต็มคนนะเต็มไปหมดตอนนี้
แกะไงวะเนี่ย
อ่ะมาดูว่าคืออะไรนะกล่องฝนตก
แกะไงวะเนี่ยอึ๊บอึ๊บ
ให้กูแกะให้ไหม
ไม่เดี๋ยวพัง
ได้แล้ว อ้าว
อันนี้คือเราจะมาลุ้นว่าข้างในมีอะไรเนาะ
อ้าวเฮ้ยมันโอ้โหมันกลับด้านให้กูเลย
เฮ้ยเป็น full art
<laughs> มันเป็น full art มันเป็น
เท่จัง
Legion full art โอ้แกะง่าย
เฮ้ยเราเป็นสาย Blue Flame ปะ
ใช่สาย Blue Flame เฮ้ย
เฮ้ยเขาแยกมาอย่างนี้เลยขอดูหน่อย
มันเป็นกฎเอามาใช้ในกฎเลโท
โหมดย้อนยุค
หมดย้อนยุค
ซึ่งเราได้รีวิวไปแล้วเป็นแบบเขียนเนาะ
เดี๋ยวติดตามไปติดตามในเพจไปติดตามกฎและกติกาในเพจ Thai Vanguard Club ได้เลยครับ นี่
อันนี้ขอโชว์นี้แกะไปก่อน
แยกออกมาแล้ว อันนี้ก็คือคิดว่าเป็นกล่อง CHB01 ฝั่ง Royal Paladin น่าจะคู่กับไดเมน
อันนี้ การสุ่ม3แบบก็คือคู่เจี้ยนของ Blue Flame
Blue Flame
หุ้ยสวยว่ะ
โอ
มันเป็น full art อะ
้
เอ้ยเมื่อกี้กูพูดคำว่าไอ้ตัดให้กูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นสุ่ม
ไม่ตัดดูเสียงกูด้วย
ลีเจน
ไม่อันนี้เป็น
อันนี้สุ่มการ์ดภาษาไทย
เออสุ่มไทย
สุ่มกาลาไทยเนี่ยพระอภัย
อันนี้ชื่อพระภัยมณี
โอ้
ที่พูดหน้ากล่องเป๊ะเลย
เดี๋ยวขอโทษเลื่อนขึ้นไปหน่อยนึงไม่เห็น
แฮม
อ่า
ขึ้น
ขึ้น
อ้าวก็ตรงนี้ของกูมันขึ้นอะ
นี่เอาสัญลักษณ์ต่อกัน คู่ Blue Flame
<laughs> โอเค
กด มาเก่งมากเลยนะในกฎ Retro Fight ของกฎใหม่อ่ะไม่ใช่กฎใหม่ใช้คำว่ากติกาใหม่โหมดใหม่ดีกว่า
หมวดใหม่หมวดใหม่เป็นอีกหมวดหนึ่งหมวดย้อนยุค
โหมดใหม่ เป็นหมวดหนึ่งโหมดย้อนยุคที่เขาจะไม่ใช้ G Unit ไปติดตามข่าวกฎและกติกาที่เพจ Thai Vanguard Club ครับ
ใช่ถ้าเกิดรีวิวก็ในเพจของเราก็มีนะครับลองมาเล่นกันแล้วก็สนุกดี
ใช่ครับผม ใช่ด้วยใช่จริงด้วยมันเป็นอันนี้ขออนุญาตนะครับ
อันนี้ไปเร็วๆเลยคนเขาน่าจะเคยเห็นกันหมดแล้ว
อ่า
ใช่มันคือกล่อง
มันคืออ่ะขี้ให้ดูแล้วก็ขี้เลย
อันคู่จิ้นออกกันก็ได้
โอเคมันคือกล่อง
อ่าพอมีดูแล้ว
CHB 01กับ02ที่เป็นฝั่ง Dimension Police คู่กับRoyal Paladin
ใช่ก็คือกล่องนั่นแหละกล่องเดิม
นะฮะ มันคือ 1กล่อง CHB แหละที่เป็น2ฝั่งอะเนาะ
ใช่ก็คือเหมือนว่าถ้าที่อ่านมาเหมือนเขาจะสุ่ม
มีหลายๆกล่องอาจจะออก
ไม่อะไรกล่องคือถ้าทุกคนไปเจอแล้วทุกคนไปดูแล้วหน้ากล่องไม่เหมือนกันแสดงว่าจะเรื่องไม่ใช่หน้ากล่องแล้ววะนะ
หน้ากล่องเลยถูกแล้วถ้าหน้ากล่องไม่เหมือนกันไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขาสุ่มหลายๆกล่องออกมาเพื่อที่จะใส่การ์ด
หน้ากล่อง
promo มาข้างหลังแต่ promo สวยมาก
ใช่
promo สวย ทิ้ง
ใช่สวยสวยเป็น full art ด้วย
นี่อันนี้ส่วนอันนี้เป็น CHB 01กับ02ที่เป็นฝั่ง Dimen กับ Royal Paladin นะครับ
ใช่ก็ทั้งหมดนี่ในราคา
ถามว่า CHB เนี่ยมันก็ค่อนข้างหายากแล้วนะสำหรับใครที่ ยังไม่มีการ์ดบางใบใช้ อย่างนี้ มันค่อนข้างหายากละ
ของรอยอนใช่ไหมเออใช่มันนี่หายากมาก
บางใบใช่นี่ไง <laughs> ใบนี้หายากใช่เพราะว่า
แล้วก็ฐานด้วยมั้ง
ฐานอะไรเหรอฐานอะไรเหรอฐานอะไรเหรอ
เอามาไง
จริงเหรออยู่ในนี้เหรอ
ใช่ป่ะเอามาอย่างนี้ป่ะ
บางใบแบบบางใบหาซื้อไม่ค่อยได้ละ
อ๋อ
ใช่ก็จำ
ใช่เพราะว่า CHB หาซื้อค่อนข้างยากแล้วนะถ้าคิดว่าไม่เคยเจอในเซเว่นหรือในอะไรอีกเลยนะ
ใช่ก็
ว่ามันผ่านมาค่อนข้างสักพักละ
โทษนะ CHB นี่คือยุคแบบยุคแรกเกือบสุดเลย
ไม
ไม่
่ขนาดนั้นไม่
ป่ะ
แรกไม่แรกไม่แรก
ขนาดนั้นกลาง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 แต่ไม่ใช่ยุคไม่ใช่ยุค
อ๋อ
ไม่ใช่ตอนนี้
กีเซ่ไม่ใช่ยุค ZR
ไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็
เออ
น่าจะออกมาสมัยวันที่เสียกรุงใหม่ๆอ่ะ
ตามนั้นนะครับ อันนี้คือRainy 2020 Miracle Set นะ
ก็จะประมาณนี้เอากล่องมาโยนมาแวบมา
หาหน้ากล่องไม่เจอละ
อันนี้จะไปต่อไปเลยนะ เพราะมันอยู่ในโหมดเดียวกัน
อ้าว
โหมดเดียวกันปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยถ้าเกิดเอาของมีคมเข้ากล้องมันจะโดนอะไรปะวะ
ก็ถ้าโดนก็โดนตั้งแต่2คลิปที่แล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ยกไปแกะด้วยนะ
<laughs> ปล่อยจอยตัดนิ้วตัวเองครับ <laughs> ทำไมถึงโดนนิ้วตัวเองครับ โง่ครับ อุ้ย ชัดเลย
เอ้า
มีสนามให้ด้วย
มี
อันนี้เป็น
ฟิลให้
อุ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยมันฟอยนูนน่ะ
ไอ้จริงอ่ะ
มันฟอยนูน
ใช่
มันฟอยนูนจริงๆนะ
ขอโทษนะ
เอ้ยมันฟอยนูน
มันเป็น BR
เฮ้ยมันฟอยนูน
มันเป็น BR หมดเลยโอ้
สวยอ่ะ
ขออนุญาตได้ไหม
คืออันนี้เราไม่ค่อยมีความรู้บัดดี้เนาะ แต่ว่าสวย
ใช่ใช่
เป็นการการ์ดสุ่มหลังกล่องคือสวย สวยมาก นะครับ น่าจะอยู่ในแบบที่เขาบอก ใช่ใช่ใช่
การตื่นของ
ชื่อการตื่นของจักรพรรดิสีแดง
จักรพรรดิสายฟ้าสีแดงอ่านก็ไม่หมด การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดงหาซองมาใส่หน่อย
เบาบัส
เบลบัส
แต่มันเป็นฟอยล์นูนน่ะทุกคนเข้าใจคำว่าฟอยล์นูนใช่ไหม
ทุกคนเข้าใจว่าไฟโน
มัน ไม่ใช่คำว่าฟอยล์เรืองแสงเฉยๆอ่ะมันสักๆใช่มัน
คือมันจะมีเขาเรียกว่า
มันมี
สักๆอ่ะ
มันมี texture
มี
texture
อะมี
texture
พิเศษ
texture ของมันอะ
ใช่ใช่ใช่
ต่างจากการ์ดใบอื่นใช่ไหม
มันจะค่อนข้างดูหรูขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ส่วนอันนี้เป็นกล่องสุ่มนะครับผม ชื่อ XSS 02เป็น World Star Dragon World นะครับ
ลองดูว่าอันนี้มันเป็น AAS ป่ะ
XSS แหละ
ใช่ป่ะ
ดูให้หน่อยโอเคใช่ใช่เป็น XSS 02
น่าจะอารมณ์เดียวกับกล่องฝนตกเนาะ ก็คือ
กล่องเลนี่
เหมือนว่าเอาของที่หายากแล้วกลับมา
เอาของที่หาซื้อค่อนข้างยาก
รีให้ใหม่พร้อมกับนี่การ์ดสวยๆอย่างนี้นะครับ
การ์ดฟอยล์เรืองแสงหลังกล่องที่เป็นฟอยล์นูน
ใช่
ชอบความเป็นฟอยล์นูนอ่ะ
ใช่
ถึงไม่ได้เล่น World นี้ก็ตาม
น่าจะเริ่มหาซื้อก็ได้นะเพราะตอนคลิปออกน่าจะเริ่มหาซื้อก็ได้แล้ว
ถ้า การ์ดฟอยล์มีสะสม14แบบเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเข้าไปดูในไทยบัดดี้ไฟท์ก็ได้นะ มี14แบบให้ดูอยู่นั้นอันนี้คือ1ใน14แบบเนาะ แล้วก็เหมือนกับกล่องเลนนี่ของแวนการ์ดเมื่อกี้ว่าถ้าหน้ากล่องมัน ไม่เหมือนกันก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่า มันสุ่มกล่องข้างในนี้มาแล้วก็สุ่ม การ์ดฟอยล์หลังกล่องออกมาด้วยนะครับนี่คือ1ใน14แบบ
โอเค งั้นก็ประมาณนี้ 2 กล่องนี้เนาะ
ใช่แล้ว
นี่ ก็ถือว่าสวยงามเนาะคือข้อดีของมันหลักๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
คือมัน
สวย
สวย
แล้วก็หาซื้อง่ายด้วย
หาซื้อง่ายขึ้น
ใช่เพราะว่าจัดจำหน่ายที่ 7-Eleven กล่องละ99บาท
ใช่ แล้วก็อย่างนึงคือใครที่ตามของไม่ทันหรือว่าขาด loss ไปบางช่วงอ่ะ ก็คือสามารถมาหาได้จากตรง
ตามเก็บตรงนี้
ใช่ใช่
นี้ใช่ ตามเก็บตรง
ได้
ใช่เพราะว่าบางทีหน้ากล่องก็จะบอกอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นของอะไร
นี้ได้
แล้วข้างในก็สุ่มเอาข้างหลังเนาะ
ใช่ ก็ประมาณนี้
จะจำหน่ายตอนกลางเดือนกันยายนนี้
โอเค แล้วก็ ยังไงก็ ถ่ายปิด เดี๋ยวไปถ่ายปิดกัน
โอเค
เอ้ย เดี๋ยวนี่เลย2กล่องที่ลืมแกะ
โทษทีนะ
แกะเลย ไม่ เราไม่รู้เหมือนกัน แกะเลย นี่แกะเลย
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสายนี้
แกะเลยว่าข้างในมีอะไรแต่อาจจะให้ดูไม่หมดนะครับ
อันนี้คือ Buddyfight XDE X08 ทะแดมของขบวนร้อยอสูร
ตัวละศูนย์
อันนี้คือ
เฮ้ยการหน้ากล่อง
BT ป่ะ HBT เอามาเป็น
เดี๋ยวจะเดียวกัน
BT อ่ะ
เด็กนี้ก็น่าจะมีเบสมาจากตำนานร้อยอสูรของญี่ปุ่นใช่ไหม
น่าจะทำนองนั้นนะครับผมไม่ได้
เพราะไม่งั้นคงไม่ตั้งชื่อเด็กร้อยอสูรเนาะ
อ๋อ ถือว่านี่อันนี้คือหน้าเดียวกัน
หน้ากล่องใช่ไหม
อันนี้คือฟอย
เฮ้ยทำไม
หน้ากล่อง
ฟอยหรือ full art
นี่อย่างละสี่เลยเหรอ
นั่นแหละ
หรือว่าเขาเล่นได้เลยเหรอ
น่าจะเป็นของเสริมที่หาเก็บค่อนข้างยาก
นี่ไงหน้ากล่องเขียนว่าเด็กพร้อมเล่น
ใช่ไหม
นี่
เออใช่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไง
เป็นเด็กเลย
ไอ้เจ๋งว่ะ
เออเจ๋งว่ะแสดงว่าอันนี้เอาไปเล่นได้เลยนะเนี่ย
ใช่ขบวนร้อยอสูรได้เลย พร้อมเล่นได้ แต่ถ้าต่อยอดด้วยกับ ชุดใหม่ๆ ก็ทำให้เด็กนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
มีไป ใช่
นี่ใช้คำดีจังวะ
ถูกต้องถูกต้องขอบคุณครับ gracias gracias
อะไรวะอะไรวะ อ่ะถ่ายให้ดูคร่าวๆนี่อย่างวางอย่างนี้ก็ได้จะมีนี่ใบนี้
ขบวนร้อยอสูร ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงขึ้นมาขึ้นมา
ใบนี้สี่ใบ อันนี้สี่อันนี้สี่นะอันนี้สอง โอเคอาจจะกระจัดกระจายกระจุยกระจุยกระจัดกระเจิง กระจงกระแจง
มี2 ถึง 4ใบถ้า
อ่ะอันนี้สี่เลย
อยากได้ครบ4ใบก็อาจจะต้องซื้อ2กล่องเนาะเพราะเราไม่แน่ใจว่าเนี่ยอย่างบางใบมี2ใบ แล้วแต่คนจะจัดเด็กว่าต้องการใบนั้น2ใบหรือใบนั้น4ใบก็ลองไปหารายละเอียดที่ไทยบัดดี้ไฟท์ อาจจะมีตารางที่จะบอกว่า
ข้างในมีอะไร
ข้างในมีอะไรแล้วก็จำนวนเท่าไหร่
ใช่
แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดเด็กใส่อะไรบ้าง
คืนนี้ต้อง ขอโทษเลยว่าเราอ่ะเล่น Buddyfight กันไม่ค่อยเป็น
ใช่ใช่เล่นเพิ่งเริ่มเล่นก็เลยไม่ค่อยรู้ทุกสายอะไรอย่างนี้
อืม
ใช
เท่าไหร่
่
ขบวนร้อยอสูร ชอบหน้ากล่องเท่สีเหลือง
อ่ะนี่แล้วก็ปิดด้วย flag นี่คือ flag ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือ flag อ้าวมี
อืมใช่
โอเคประมาณนี้เฮ้ยแต่การ์ด
flag ไหมเนี่ย นี่คือ flag
อันนี้ตีมยังสวยแล้วมันสีน้ำเงินอ่ะ
การ์ดคุมโทนอยู่นะ
ใช่ใช่มันเป็นแบบคล้ายๆหุ่นยนต์ปะคล้ายๆหุ่นยนต์มังกร
โทนสีน้ำเงินอ่ะเอ้ยสวยอ่ะ เออ
อืม
อันนี้เป็นร้อยอสูร
อ่ะก็ ป
ร้อยอสูร
ระมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ของโนวาไม่ใช่โนวา เห็นเป็นหุ่นยนต์
Star Dragon World
อ่ะ Star Dragon World Jackknife อ่ะโอเคก็ประมาณนี้
ในราคา 59 บาทนะครับผม หาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปใกล้บ้านท่านนะครับกว่าคลิปจะ run ก็น่าจะมีจัดจำหน่ายแล้ว
ใช่ก็ไปหาก็ได้ไม่แพงไม่แพง
สำหรับคนที่ เริ่มเล่นใหม่ก็แนะนำสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเก่าแต่หาของเสริมไม่ได้ก็ไปหารายละเอียดดูว่ามันมีของเสริมที่เราอยากใช้หรือเปล่านะครับผม
ใช่ ก็ในราคานี้ก็ถือว่าก็แนะนำนะถ้า
อืม
ใช่ใช่เพราะ
มันราคา
ต้องการ
ว่าไม่ถึงร้อย
น่าจะคุ้มเลยอ่ะ
ใช่ก็ต้องการจริงเป็นหัดเล่นได้
สองกล่องร้อยนิดๆ very good ใช่ใช่จริงๆจริงๆแค่ในตัวมันก็เป็น
เสริมได้
deck พร้อมเล่นแล้วเนาะ
ใช่
อืม
ใช่ใช่นี่ deck พร้อมเล่นหนึ่งกล่อง
โอเค
ใช่
งั้น
ขอบคุณครับ
ประมาณนี้งั้นไปถ่ายปิดกัน
ขอบคุณไทยแวนการ์ดกับไทยบัดดี้ไฟด้วยครับ
รอบที่ 3โอเค
ขอบคุณขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาไปถ่ายปิดกันไปถ่ายปิดดีกว่าไปก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ เพจไทยแวนการ์ดครับ แล้วก็ไทยบัดดี้ไฟด้วยเนาะ
ใช่ที่ให้
ที่ส่งของมาสปอนเซอร์
ใช่ ด้วยกันก็อย่าลืมกดไลค์เพจไทยแวนการ์ดด้วยนะครับ
กดไลค์เพจไทยแวนการ์ดครับกับไทยบัดดี้ไฟเนาะไทยบัดดี้ไฟด้วย แล้วก็ขอบ
กดไลค์ของเราด้วยเนาะ
กดไลค์ของเราด้วยเนาะ
เพจเราก็มีข้อมูลดีๆเยอะเลย
เพจเราเดี๋ยวจะใส่ข้อมูลข้างล่างไว้ให้ เพจปล่อยจอยขอบคุณมากครับผม
ครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ประมาณหวังว่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อย
โอเค
ใช่ไหม
อยากให้คลิปนี้เป็น guideline สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยแหละว่าเฮ้ยถ้าเริ่มเล่นใหม่นี่ยังไม่เข้าใจการจัด deck หรือว่ายังไม่เข้าใจของที่ออกใหม่มาแต่ละกล่องอะไรเงี้ยก็อยากให้คลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งที่เป็น guideline กับผู้เล่นใหม่ด้วย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องพูดอย่างยูทูบเบอร์อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
แชร์
กด subscribe ด้วยโอเค
กด Subscribe กด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วย
มีกระดิ่งด้วยใช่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 มีกระดิ่งด้วยแล้วก็
กระดิ่งด้วยใช่ไหมมีกระดิ่งด้วยใช่อย่าลืมกดทุกอย่างเลยครับที่กดได้อย่าไป dislike นะครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณเพจ Thai Vanguard Club กับไทยบัดดี้ไฟอีกครั้งที่ส่งของมาสนับสนุนเพจเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ
โอเคครับ
เย็นแล้วครับ หิวข้าวครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
โอเค
เปื่อยมาก
มาพี่เอาCDมาตบกันเนี่ย